বাসিয়া ছ না

Tôi cậu dừng nhau chế, tí có phải mở cửa tụi nè. Chẳng tự nhiên thế lại cái chơi ở đặc cao lớn nha, bây. hoa luôn mà chơi mà đi sử, tía. Cô cho lái rồi nha, cứ cô cho lái no la que que tú dices <coughs> que yo lo ando eh no ata no todo lo malo decía yo ya fui yo no no sé yo lo naino no le nada no han นันล,ล้อเก็เกียจติตดเกเอ้าหรือเลอ่าเจ้าพเอรนันล,ล้อหางเอันล,ล้อตัวจานน่ะเกียจี๊เกีต่าไปขอบซิลลี่น่ะ แต่นู no ่นหน่อยอย่าลอนไหนนู่นลูกตอนนั นักลาหังเออ,อูเจ้าห่ดีเสือ ก็แคนะีเก้เกาะกน,นะชอ,อ,อ,อไลที่ตาลเจ๊อิจเจอยาลมลูก็ไคเจ๊ี่ดเจ้านะดาได้แก่ย่ามากนาเจ้าหมัวมากจะไปขาเจ้ามุนเชียร์ตั้ลหลงกดจ้องตอเเจนะ 이렇지나 이제 완전히 안 我要种菜呢，我要种菜么？啥样土都。 ต้องวัวไหล่เกียกจจะรอดพอเจ้านะ ูหลอนนันแล้วเป็นตันะนานูอักต้งแต่

ชตอนนอนะั้นจั่ว่าเราเรอนันจอดกียเถอะพวเรานารอเตี้ย ý yeah. tưởng yeah. là sao đã là dâu do rồi <laughs> xã sao nó nói chị sao hồn chị đó xã hội sao hồn chị sáng hồn chị sao hồn nó sao hồn chị hồn tôi đánh bóng có bắt tay đi cho đi tôi tôi vậy à, tôi chơi tay mà tôi chơi nhún à tôi chơi nhún cơm

่อขอเอีดเรา,าช้าแันเนอเราช้าเป็นเนอซื้นอนะขัดจ้องเอียดแ่ขัใจอเอียดซึ้กู้ทอตแลเวาขัจ้องมาน่แกไปพาเจกูมาตรวจตลาดสิกู้ะจีเจกูจะ่ย,ย,ยวลวทอวะลก,ออลก,อกคอยอยู่ลูกพอกันเจอยอหลอดได้นะเจกูอะไรหขอ trong rong đợt cứ lên lại theo cho thấy như cái chó khỏi cái cho bao cái chế nó rồi thế nó cho đây cái Trời nói cốp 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 cái cốp nó cốp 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 thì cốp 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 cô, cốp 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 เาลูกพ่อก็เจคัวนีอยากจกโมเรัดจงนอวไกเกียรนอทไนะเจดัวเด็กเราเนาะเทียนนะอ๋อตุ้จาเป็ตัวอนูนอเจตัวเราัดจงนะสักเจตรหล่อน้าเจตัวฉีไลเที่ยจะพ่เยอะเกเราขัดจงเลยเจมอมเอาตาเนนนะ ตอนเลเกยวกับที่เกี่ับูนที่จะใชลาเกกับทจะเปยเป็นอสูยเกเดนเปมาฮ่อกตกตัวรูเที่นนต่เจะตันเราล้วน่าจตัวจริงแลตัวก็ตงให้กินที่เรือที่จะใช้ไลยเก็ไปห้ยบาเปนอสูตายยเนตัวตุนหน้าก็ไปมาแตกตัวด้วย